การยุบสภาของนายกเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมทำให้เกิดความกังวลและคำถามเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญทำไมถึงต้องยุบสภาในเวลานี้ มันจะส่งผลต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างไร มีความเห็นต่างกันในเรื่องนี้อย่างมากมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่เราไม่ควรพลาด นายภราดร ปริศนานันทกุลกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมกล่าวว่าการยุบสภาจะส่งผลต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งต้องมีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญแต่ก็ต้องเว้นระยะเวลา สิบห้า วันซึ่งทำให้ไม่ทันเวลาและการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะต้องเริ่มใหม่จากต้น เมื่อถามถึงการยุบสภาจะถือเป็นการผิด MOA กับพรรคประชาชนหรือไม่ก็ได้รับคำตอบจากนายภราดรว่า MOA กำหนดว่าต้องยุบสภาใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเพื่อเพิ่มความเร่งรีบในการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ก็ยังต้องรอดูว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นอย่างไรและนายกจะตัดสินใจยุบสภาหรือไม่ นายภราดรยังเผยว่าการยุบสภาไม่ใช่การเอาเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาเป็นตัวประกันแต่เป็นเรื่องของการเมืองที่ต้องตัดสินใจในเวลานี้ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและต้องมีการพิจารณาด้วยความรับผิดชอบ การยุบสภาเป็นเรื่องที่มีความเห็นต่างกันอย่างมากมีคนบางคนเห็นว่ามันเป็นการทำตาม MOA และเพื่อเพิ่มความเร่งรีบในการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ก็มีคนบางคนเห็นว่ามันเป็นการทำลายการเมืองและส่งผลต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างล้มเหลว คุณคิดอย่างไรกับการยุบสภาในเวลานี้มันจะส่งผลต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างไรมีความเห็นต่างกันอย่างไรมาพูดคุยกันในกลางความคิดเห็นต่างๆและพยายามเข้าใจกันในเรื่องที่มีความสำคัญนี้